เตตะวัน ฟาดให้คิดการเมืองที่ดีไม่ใช่การเมืองที่เหลี่ยมจัดปากว่าตาขยิบ กระแสการเมืองวันนี้ร้อนแรงหนักมากหลังมีการโหวตนายกรัฐมนตรีในสภา ทำเอาหลายคนสนใจและติดตามผลการโหวตอย่างมากมาย โดยหนุ่มคนที่มักออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวต่างๆของสังคมและประเด็นการเมืองคงหนีไม่พ้นนักแสดงชื่อดังเตตะวันที่มักออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาเสมอ โดยล่าสุดเขาได้ออกมาทวีตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย มันก็แค่เลือกตั้งยอมรับผลให้ผู้ชนะทำงานรอดูผลงานครบวาระเลือกใหม่ไม่ต้องมาทำซับซ้อน มันไม่ได้ดูฉลาดมันดูขี้โกงถ้าทำไม่ได้ก็ถือว่าน่าอายหลายๆประเทศที่เขาเอาเงินและเวลาไปพัฒนาชาติ ความเป็นอยู่ทรัพยากรธรรมชาติและมนุษย์แทนที่จะมาจะมาประหลักดักดานกับการต่อสู้ทางการเมืองที่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับประชาชนเลย การเมืองที่ดีไม่ใช่การเมืองที่เหลี่ยมจัดเม็ดเยอะฉลาดแกมโกงปากว่าตาขยิบ แต่เป็นการเมืองที่ตรงไปตรงมารับใช้ส่วนรวมและเคารพสมาชิกส่วนใหญ่ของแผ่นดินอย่างแท้จริง งานนี้คนเลยมารีทวิตและคอมเมนต์กับเรื่องราวของหนุ่มเตอย่างมากมาย อาทิ รางวัลทวิตเตอร์บลูดีเด่นแห่งปีต้องเป็นพี่เท่านั้น สงสารประเทศไทย จุลภาค จริงที่ละผลาญงบสูงเกินจำเป็นโคตรโคตรไปกับการจัดการเลือกตั้ง แต่ไม่ยอมฟังเสียงประชาชน สุดท้ายต้องมารอเอ็กเห็บหมัดไม่กี่ตัวในสภาอนุมัติอีก ทำไมเสียงประชาชนถึงไม่มีความหมายอะ เห็นด้วยมากๆเลยค่ะ คนกว่า ยี่สิบห้า ล้านเสียงน้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ เสียง มันบิดเบี้ยวสุดๆเลยประเทศนี้ถ้าไม่แก้ตอนนี้ให้ปชต.กลับมาอย่างถูกต้องได้ อย่าหวังว่าอีกสี่ปีหรือปีต่อๆไปจะแก้ได้ง่ายๆที่มันเป็นแบบนี้ เพราะเผด็จการจากทหารมันฝังรากลึกอยู่ในปทนี้มานานแสนนาน เป็นต้น